ที่เราแสวงหา อยู่ทุกวัน อันนั้นถูกเพียงส่วนหนึ่ง แต่หน้าที่ของมนุษย์ อยู่ตรงไหน เมื่อคุณทำหน้าที่การงานสมบูรณ์แบบแล้ว ยังไม่จบนะหน้าที่ของมนุษย์ หน้าที่พ่อของลูก ลูกของพ่อแม่ของลูกลูกของแม่ พี่ของน้องน้องของพี่ และหน้าที่การงาน ล้วนมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงที่ต้องรับผิดชอบดูแล จนถึงหน้าที่การงานตำแหน่งแห่งหน เมื่อได้รับมอบหมายนั่นคือภาระที่เป็นธุระที่ต้องรับผิดชอบ จะมักง่ายไม่ได้จะพูดพล่อยๆไม่ได้จะปฏิเสธ หน้าที่ ไม่ได้ เดี๋ยวจบไม่สวย ไม่ได้ แล้วที่สำคัญคือหน้าที่ของมนุษย์ วันนี้เราเป็นมนุษย์ สมบูรณ์แบบ หรือไม่ มองตรงไหน คิ้วดกผมดก ฉันแต่งหน้าฉันแต่งชุดสวย ฉันประดับ ตัวฉันอย่างมีราคา ไม่เกี่ยวกันเลย ความเป็นมนุษย์ วัดกันที่ศีลธรรม สุจริต ซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมกตัญญู นี่คือหน้าที่มนุษย์ก่อน พระพุทธจิ้นเป็นเทพพระเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ยุติธรรม ยุติธรรมเที่ยงธรรม เป็นเทพเจ้า กวนอูมีความรู้บุญคุณรู้กตัญญู เป็นเทพเจ้า เห็นไหมเที่ยงธรรม กตัญญู ซื่อสัตย์อยู่ที่ไหน ไม่ทำลายทรัพย์สินของใคร ไม่ทำลาย ล่วงละเมิดต่อผู้อื่น คนซื่อสัตย์ คือสุจริตชน หลายคนจึงเดินไม่ถูกรู้เพียง ความรู้ของธรรมะ แต่ธรรมะจริงๆยังเข้าไม่ถึง ฉะนั้นกลับมาที่การครองตัวและครองตนของความเป็นคนที่ยกตนขึ้นสู่มนุษย์ผู้มีคุณธรรมที่มีจิตใจ อันงดงาม วันนี้โยมมีใจงามไหม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ นั่นเราดูกายใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้า ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้น ยิ่งกว่า งามที่จรรยาใช่ตาหวาน รวยศีลทานไม่ใช่บ้านโต ชัดไหม ฉันใครเป็นคนงดงาม ไม่ใช่แค่เรือนร่างนะ อันนั้น ก็คือรูปดูแล้วเจริญตา แต่ถ้าใจไม่งามสักพักหนึ่ง ไม่เจริญใจนะ โยมเคยเห็นคนสวยๆไหม แต่สักครู่หนึ่งเรามองยังไง เขาไม่สวยอ่ะ เพราะใจเขา ไม่เป็นกัลยาณจิตที่ดีกัลยาณธรรมที่ดี ไม่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี นี่ไง เขาเลย ไม่ใช่สวยด้วยจรรยา เขาไม่ได้รวยด้วยศีลทานหรอก งามเพราะศีลรวยเพราะทาน ไม่ใช่บ้านโต ทรัพย์สมบัติเยอะ ก็ยังโกงเขาอยู่ คุณมันจนกว่าคนจนซะอีกคนหาเช้ากินค่ำเกษตรกรบางคนกว่าจะได้ผลิตผลมา คุณก็ยังมีวิธี ทำให้เขาจนลงไปอีกและเพิ่มความรวยให้กับคุณเร็วขึ้น คุณไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริต คุณไม่ค้าขายตรงไปตรงมาคุณเอารัดเอาเปรียบเขามากไป ห่วงกำไรคนอื่นไม่คิดถึงต้นทุนของผู้ ตัวเองเวลาผลิตก็นึกถึงต้นทุนแต่เกษตรกรก็มีต้นทุน แรงงาน ทุกอย่าง ปุ๋ยยาทั้งหมด คุณไม่ซื่อสัตย์สุจริต คบไปนานๆเขาจะรู้ว่าคุณ เห็นแก่ตัวคุณไม่เคยเห็นคนอื่นเลย นี่แหละที่บอกว่าใจมืด ใจบอดไม่เห็นธรรม ใจดำไม่เห็นใครเห็นแค่ตัวของตัวเอง นี่เลยคำว่าร่ำรวยอ่ะ ไม่ใช่คุณมันจน เพราะคนจนกว่าคุณ คุณก็ยังเอาเปรียบเขาอีกแล้วคุณรวยตรงไหนอ่ะ คุณช่วยเขาสิ คุณแบ่งปันสิ นี่เขาเรียกว่า ความร่ำรวย คุณให้เขา ไม่ใช่ตุกติก ไม่ใช่เอาเปรียบเขา จริงอยู่ว่าเวทีเป็นของคุณ แต่ว่า คุณเตรียมกรรมการไว้หมดแล้ว ผู้ตัดสินจนถึงกรรมการ สุดท้ายก็ไม่มีใครอยากจะขึ้นชก หรือไม่มีใครอยากจะเล่นในเกมนี้เหมือนกัน เห็นไหม ฉะนั้น ซื่อสัตย์ สุจริตยุติธรรมกตัญญูทำให้มนุษย์เป็นเทพเจ้าเป็นเทพธิดาเทพบุตรเป็นเทพเสียน และเราจะช้าอยู่ใหญ่ ในเมื่อโลกใบนี้มีทั้งเชื้อโรค มีทั้งความแก่คร่ำคร่า มีทั้งการแข่งแย่งทำลายแย่งชิง อิจฉาริษยาคดโกงเอาเปรียบ ข่มขืนข่มเหง และโยมคิดว่า เราควรอยู่นานแค่ไหน เราอยู่กับคนที่ไม่สุจริต ไม่มีความเที่ยงธรรม ไม่มีความซื่อตรง เป็นคนไม่รู้กตัญญูทิ้งพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรา ทิ้งผู้มีพระคุณที่เคย อุปถัมภ์เรา มีหนำซ้ำยังว่าท่านไม่ดี เพราะ ไม่ได้ตามใจตัวเอง โตเสร็จก็ทิ้งกันไปเลย ได้สามีได้ภรรยาทิ้งพ่อแม่ เดี๋ยวเข้าใจถูกไหมว่าเราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในภูมิมนุษย์หรือเราเป็นสัตว์ ที่อยู่ในภูมิของสัตว์เดรัจฉาน ไม่งั้นกตัญญูตรงนี้เราตอบโจทย์ไม่ได้ แต่มาบอกว่าถ้าพ่อแม่อาตมาอยู่ตอนนี้อาตมา ต้องให้ท่านอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ต้องหาอุบายทุกรูปแบบ ดึงให้ท่าน ทำบุญให้ท่านตาเห็นเห็นก่อนท่านจากโลกนี้ให้ท่านยกมือสาธุด้วยใจตัวเอง ไม่อยากให้แค่รอบุญอุทิศจากลูกหลานเท่านั้น ถ้าทำได้นะ รีบ โยมดู ท่านพระอาจารย์ พระสารีบุตร ผู้เป็นเสนาบดีธรรมผู้มีปัญญา ที่พระพุทธเจ้ายกย่องไว้ พระสารีบุตรทำหน้าที่ ครั้งสุดท้ายก่อนที่ ท่านจะละ ดับขันธ์ กลับไปโปรด มารดา ที่นาลันทา นี่ไง กลับไป บ้านเกิด มาตุภูมิ โปรดมารดาให้มีดวงตาเห็นธรรม เป็นโสดาบัน ปิดอบายภูมิให้กับแม่ผู้บังเกิด นี่คือมนุษย์ที่สุดยอดจริงๆอภิชาตบุตร บุตรที่ประเสริฐกว่า เยี่ยมยอด ยกตระกูลให้สูงส่งปิดอบายภูมิให้กับโยมแม่ ถ้าไม่อย่างนั้น มีสิทธิ์ล่วงนะ อบายภูมิยังไม่หลุดออกนะ เป็นไงโยม นี่คือหน้าที่ ลูกที่มีต่อ บิดามารดา หรือผู้มีอุปการะที่เคยเลี้ยงดูเรามา ทำได้อย่างหน้าที่อย่างไร แล้วหน้าที่ของมนุษย์ ที่เราได้พูดว่าเราเป็นมนุษย์ เรายก ภูมิเรา มีทำอะไรเป็นเครื่องอยู่ โยมตอบตัวเองได้เลยอย่างว่า เรามีทำอะไรเป็นเครื่องอยู่หรือพระคุณเจ้ามีอะไรเป็นวิหารธรรม อันเป็นเครื่องอยู่ของจิต ภายในจิต เรากำลังเจริญอยู่ด้วยอานาปานสติเรากำลังเจริญอยู่ด้วยพรหมวิหารธรรมเราเจริญอยู่ ด้วย อริยมรรคอริยผล หรือเราทรงฌานอยู่ หรือเรากำลังชำระขัดเกลา อกุศลจิตอยู่อะไรก็ได้ ทำมันเป็นเครื่องอยู่แห่งจิตเนี่ย โยมรู้ไหมคำนี้ ถ้าไม่รู้แสดงว่าเราไม่รู้หน้าที่ของ สติปัญญาที่นำมาสู่การชำระ ขันธสันดานแห่งการยึดหลงติดอยู่ในภพมานานแล้วในเรื่องของรูปนามธาตุขันธ์กายจิต และการมีชีวิต ไม่ใช่เพื่อหลงแต่เพื่อละ ไม่ใช่เพื่อยึด แต่เพื่อวาง งั้นพระเจ้าจึงตรัสไงว่ารู้ทุกข์ รู้อย่างถ้ารู้แล้ว เหตุใดหนอที่เป็นทุกข์ ดับเหตุนั้นเสียเรื่องทั้งหมด จะจบลง เพราะความทุกข์ใจเราเป็นคนสร้าง ความโกรธใจเราก็เป็นคนสร้าง ความน้อยเนื้อต่ำใจเราก็เป็นคนสร้างอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกแต่ภายในใจเราเราเป็นคน ปรุงมันขึ้นมา ให้ยอมรับความจริงด้วย เราเป็นคนปรุงขึ้นมา อาศัยเหตุ แต่ผล จิตเรา ได้หยิบเหตุนั้น และบันดาลดลให้เกิดเป็นผล ว่าเธอทำให้ฉันโกรธ เธอทำให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันไม่พอใจเธอทำให้ฉัน ไม่ปลื้มนะ ใช่ไหม แล้วเราจะยึดนานไหม เราจะละได้เร็วไหมเราจะวางได้เร็วไหม ตรงนี้ตอบแทนไม่ได้แล้วว่าใคร สติระลึกได้ก่อนกันปัญญาใครชำระ จิตนั้นได้ก่อนกัน เนี่ย พอกล่าวถึงตรงนี้ย้อนไปเมื่อวานวันที่4ตุลา ในปี 2563 ก็คือเมื่อวานวันอาทิตย์ ก็เป็นวัน ทอดกฐินสามัคคีของวัดพระพุทธแสงธรรมญาติโยมก็มากันเป็นเรือนหมื่น ก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อวาน ที่ วิธีจัดการไม่เรียบร้อยเรื่องการมอบ ที่ระลึกพอดีปีนี้ตัดหวายลูกนิมิตที่วัดพระพุทธแสงธรรมก็ พอเหลืออยู่สัก 8-9 พันชิ้นตัดมา แต่ ญาติโยมมา เกินหมื่น แล้วก็ ไม่ได้เตรียมว่าจะแจกวิธีไหนพอบอกจะแจกที่ระลึกโยมก็กรูเข้ามาก็เลย ไปไม่เป็นเลยทีนี้ ก็เลยไม่ทั่วกันนะก็ต้องขออภัย จนถึงว่าขอโทษด้วยที่บางคนอาจจะ เสียความรู้สึก ที่ตั้งใจ ที่จะรับที่ละของที่ระลึกนะ ก็ให้รับทราบไว้ว่าอาตมารู้แล้วว่าหลายคนที่ ไม่ได้ ก็ที่ตั้งความหวังไว้ก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกัน แต่ก็ต้อง ตั้งจิตใหม่ ตั้งจิตใหม่ ก็ดูจิตเรา เราเป็นผู้ เจริญกุศลแล้วอย่าให้ เรื่องอะไรสัก เรื่องสองเรื่องและมาทำลายกุศลเราให้หมด นั่นถือว่า เราเปิดช่อง ให้อกุศล กำเริบขึ้นมาก็ต้อง ดู แต่ผิดก็ยอมรับนะแต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วย เอา จากนี้ก็จะให้ญาติโยม รับพรนะก่อนอื่นก็ต้องขอโมทนากับศรัทธาญาติโยมวันนี้วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 แรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีชวด เจ้าภาพมีสองคณะคณะที่หนึ่งจากศิษย์วัดพระพุทธแสงธรรมก็ขอโมทนา คณะที่สองจากโยมกัญญาวัน แซ่อุ้ย แผ่บุญให้กับบิดามารดาบรรพบุรุษโยม รัฐริน คงอัยราครบรอบวันเกิด Happy Birthday ด้วย และโยมปราโมทอิ่มสบายแผ่บุญให้กับบิดามารดาผู้ร่วมวันนี้ก็มีครูน้ำหวานและครอบครัว TSW โยมสรันรัตน์ ศูนย์จันทร์พร้อมครอบครัว ก็ขอโมทนา และเมื่อวานมีใครมาวัดพระพุทธแสงธรรมและมาแล้ว ไม่ได้ทานข้าว ก็ขออภัยด้วยนะเมื่อวานร้านก็มีเกือบ100ร้านที่เปิด ร้านที่มาเปิดโรงทาน เห็นว่าหมด ยังไม่เที่ยงเลย คนไหล มาตลอดนะต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวดู28 ตุลาเนี่ยก็ลองดูวันครบ ในครบรอบ59เต็ม28 ตุลา จากนี้ไปก็อีก23วันนะ ก็ในเดือนเดียวกันนะ ก็ อาตมาก็ พอมาดูภาพที่โยม ลง ถ่ายดูโอ้ ข้างล่างก็เต็มข้างบนก็แน่นนะเต็ม ก็อบอุ่นดีเนาะ รับพรกันนะ